สวัสดีค่ะ พี่เป็นคนจังหวัดภูเก็ตนะคะ
หนูจะถามเป็นคำเป็นภาษากลางแล้วก็ให้พี่ช่วยตอบเป็นภาษาถิ่นของพื้นที่นะคะคำว่ามะละกอ
รอพอ
รองเท้า
เกือบ
ตอนเช้า
วันเช้า
ตอนกลางวัน
วันเที่ยง
ตอนเย็น
วันเย็น
พรุ่งนี้
ตอนเช้า
โง่
เบอร์
อร่อย
ร้อย
โกรธ
วิบ
มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
เดี๋ยวต่อไปจะพูดเป็นคำศัพท์นะคะ แล้วก็ให้พูดเป็นภาษาถิ่นของตัวเองคำแรกมะละกอ
บักฮุ่ง
รองเท้า
เกิบ
ตอนเช้า
เช้า
ตอนเย็นแลงพรุ่งนี้ มื้ออื่นเมื่อวาน
ว่าน
คำว่าโง่
ปึก
อร่อย
แซ่บ ศูนย์ ศูนย์
มาจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เดี๋ยวต่อไปจะพูดคำศัพท์นะคะ แล้วก็ให้คุณเป็นพูดเป็นภาษาถิ่นของตัวเองคำแรกค่ะฉันค่ะ
ขยองครับ
พี่สาวหรือน้องสาว
โกนกระหม่อม
ขนมค่ะ
ขนม
จิ้งจก
จิ้งจอก
อร่อย
จะไง
มาจากจังหวัดอะไร
พิษณุโลกอยู่ภาคเหนือ
เราจะถามคำศัพท์แล้วให้ตอบเป็นภาษาถิ่นคำว่าฉัน
เปิด
พ่อ
ป้อ
พี่สาว
พี่สาว
รองเท้า
รองเท้า
โง่
ง่าว
อร่อย
ลำ
คิดว่ามีผลครับเผื่ออย่างเช่นในอนาคตที่อาจจะได้ไปทำงานในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยครับก็ต้องมีการใช้ภาษาของประเทศเพื่อนบ้านซึ่งภาษาถิ่นนี้ก็มีความเชื่อมโยงกันกับประเทศเพื่อนบ้านสามารถใช้สื่อสารกันได้ก็อาจจะเป็นข้อได้เปรียบตรงนี้ครับในการทำงานในประเทศเพื่อนบ้าน
ก็คิดว่าเห็นด้วย เพราะว่าถ้าแบบว่าต่างวัฒนธรรมก็คือภาษาต่างอะไรเงี้ยก็สามารถทำให้การสื่อสารอะแบบไม่เข้าใจกันแล้วก็เข้าใจผิดได้
ถ้าเป็นความต่างก็อย่างแรกเลยก็คือสำเนียง สำเนียงภาคใต้จะเป็นแบบห้วนกระชับสั้นคำบางคำก็อาจจะแบบถูกตัดไป อย่างเช่นเมื่อกี้คำว่ามะละกอใช่ไหมภาษาใต้ก็จะพูดว่าลอคอ อะไรประมาณนี้